สำนักข่าววาติกันเผยแพร่บทสัมภาษณ์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิส ประมุขแห่งพระคริสตจักรคาทอลิก เมื่อวันที่ 14 มิถุนายน 2565 ทรงยอมรับว่าในมุมมองของพระองค์นั้น สงครามโลกครั้งที่ 3 ได้ถูกประกาศแล้ว หลังเห็นสัญญาณเล็กๆ น้อยๆ เมื่อ 2-3 ปีก่อน โดยพระองค์ได้ยกย่องชาวยูเครนว่าเป็นประชาชนผู้กล้าหาญ พร้อมตรัสว่าสิ่งที่เราได้เห็นก็คือความโหดร้ายและความป่าเถื่อนของสงคราม ที่กระทำโดยทหาร ซึ่งส่วนใหญ่เป็นทหารรับจ้างของฝ่ายรัสเซีย สิ่งที่อันตรายก็คือ เรามองเห็นเพียงแค่การสู้รบที่โหดร้าย แต่มองไม่เห็นฉากละครทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังสงครามครั้งนี้ ซึ่งอาจจะเกิดจากการยั่วยุ หรือการไม่พยายามยับยั้งไม่ให้มันเกิดขึ้น และยังทรงชี้ว่าในสงครามไม่มีใครเป็นคนดีหรือคนชั่ว 100% มีปรากฏการณ์ระดับโลกบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งมีองค์ประกอบพัวพันกันอย่างซับซ้อน และด้วยเหตุนี้วลาดิเมียร์ ปูติน ประธานาธิบดีรัสเซีย จึงไม่ควรถูกตราหน้าว่าเป็นหมาป่า เช่นเดียวกับชาติตะวันตกก็ไม่ใช่หนูน้อยหมวกแดงเสียทีเดียว พร้อมกับตรัสด้วยว่ามีผู้นำประเทศรายหนึ่ง เคยบอกพระองค์เมื่อ 2-3 เดือน ก่อนที่รัสเซียจะบุกยูเครนว่า กังวลกับความเคลื่อนไหวของนาโต้และมองว่ากลุ่มพันธมิตรทางทหารที่มีสหรัฐอเมริกาเป็นหัวโจกกำลังตั้งใจเห่าใส่ประตูบ้านของรัสเซีย ทั้งนี้สมเด็จพระสันตะปาปาทรงปฏิเสธว่าไม่ได้อยู่ข้างผู้นำรัสเซีย แต่ทรงไม่เห็นด้วยกับความพยายามด่วนสรุปง่ายๆว่าใครเป็นคนดี ใครเป็นคนชั่ว โดยไม่พิจารณาถึงต้นตอและผลประโยชน์ต่างๆ ซึ่งเป็นเรื่องซับซ้อน และชี้ว่าอุตสาหกรรมอาวุธก็อาจจะเป็นแรงจูงใจหนึ่งที่กระตุ้นให้เกิดสงครามขึ้นได้ ขณะที่สถานการณ์ในยูเครน ล่าสุดวลาดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประธานาธิบดียอมรับว่าเกิดความสูญเสียอันน่าเจ็บปวด ทั้งในเมืองซีเวโรโดเนตและแคว้นคาคีฟ หลังรัสเซียพยายามเข้ากระชับพื้นที่เพื่อเข้ายึดครองภูมิภาคดอนบาสให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จ แต่ก็ยืนยันที่จะต้องสู้ต่อไปจนสุดกำลัง โดยผู้นำยูเครนได้จี้ชาติพันธมิตรให้ส่งอาวุธต่อต้านขีปนาวุธอันทันสมัยเดี๋ยวนี้ หลังพบจรวดรัสเซียหลบหลีกการป้องกันจนก่อให้เกิดความสูญเสียแก่กองทัพ ด้านเยนส์ สโตลเทนเบิร์ก เลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ ก็ชี้ว่ายูเครนควรมีอาวุธหนักมากกว่านี้ โดยนาโต้กำลังยกระดับการส่งมอบและประสานการสนับสนุนเพิ่มเติม เพื่อให้ยูเครนสามารถยืนหยัดทัดทานการรุกรานของรัสเซียได้ เช่นเดียวกับมาเทอุส โมราวิกี้ นายกรัฐมนตรีโปแลนด์ที่ตำหนิชาติพันธมิตรไม่ดำเนินการอย่างเพียงพอในการสนับสนุนเพื่อปกป้องยูเครน พร้อมกับเตือนว่าชาติตะวันตกจะไม่เหลือความน่าเชื่อถือหากว่ายูเครนพ่ายแพ้ มันอาจจะเป็นความล้มเหลวและหายนะอย่างสมบูรณ์แบบของสหภาพยุโรปและนาโต